พาชมงานหน้าร้านครับผม วันนี้ลูกค้าเดินทางมาไกลครับผม มาจากไหน
จันทบุรีครับผม
จันทบุรีเนาะ
ครับ
มาทำอะไรครับผมมาทำอะไร
เอามาโมขับกลางครับ
เอามาเพิ่มโมขับกลางนะตัวนี้เป็น 77D ครับผม
ลั่นๆใสๆเลย
77D ครับผมตัวนี้จะเป็นขับเบสนะมาโมเป็นขับกลางครับผม ตัวเดิมนี่ตัวเดิมก็จะเป็นตัวนี้ใช่ป่ะตัวเดิมก็เป็นนี่ สี่ channel นะถอดออกเนาะเขาบอกให้ผมต่อให้ด้วยครับผม ก็ต่ออนุกรมเรียบร้อยนะนี่ครับผม อนุกรมเรียบร้อย ผมต่อให้นะอันเดิมก็จะเป็น สี่ channel ครับผมสี่ channel นี่ก็จะเป็น sub ใช่ป่ะ DM นี่ขับ sub นะ
ใช่ครับดีครับ
DM ก็จะขับ sub 12 นิ้วเนาะ
ใช่ครับ12 นิ้ว 180
180 2ก้อน
ใช่ครับผม
3ก้อนนี่ก็ต่อนะผมต่อเสียงกลางให้เรียบร้อยเนาะตัวเดิมเป็นสี่ channel เป็น นี่ต่ออนุกรมให้เรียบร้อยครับผมนะ ก็จะเป็นขับกี่นิ้ว6 นิ้วเนาะ
ใช่ครับ
6 นิ้วหมดเลย6 นิ้วกี่ดอก6 นิ้วทั้งหมดกี่ดอก6 นิ้ว
ข้างบนน่าจะ6ครับ
6 ดอกนะ6 ดอกแล้วข้างล่างอีก2ดอก
ข้างล่าง อีก2 8 ครับ
เป็น 8เนาะแล้วก็แหลม4 นิ้ว
ใช่ครับ
4 นิ้ว4 ดอกครับผม แล้วจะมีแก้ในส่วนของสายกาวเนาะ
ใช่ครับ
เบสมันตัดเนาะผมก็ลงนะ ลงกาวเพิ่ม เดี๋ยวมันตัดมันเป็นฟิวนะ อันนี้เดินระบบมาเองใช่ป่ะ
ใช่ครับเดินระบบ
เดินระบบมาเอง
แต่เขามาจบที่ร้านทองหล่อ
ก็ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้เนาะ <laughs> พอดีติดตามอยู่ใช่ไหมติดตามก็เลยเห็นอ๋อ
ใช่ครับติดตามใน Facebook แล้วก็ YouTube ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวลองฟังเสียงดูเนาะ ขออนุญาตเปิดเพลงครับผม
เสียงครุยครวญหวนมากับลมที่สะอื้นฝืนระทมค่ำคืนฝืนคมใจเหงาครุยครางครวญพี่หวนกันหนึ่งถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าวพี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนาให้หน้า จากจรสู่กรุงเทพมหานคร ตะกรอนนี้ตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าฟ้า เจดีย์ชาวไร่ ลืม รักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้ เจ้าปล่อยดาวน้อยบ้านนา จากดอกยา ไป
ก็เสร็จเรียบร้อยผมนะวันนี้ลูกค้าก็มาโมรอรับกลับเลยเนาะใส่ให้พร้อมครับผมเป็นไงเสียง
ใช่ครับ ใช่ครับ เสียงดีมากครับใสพุ่งดีมากโหแน่นอนเลยครับ
โอ้ พุ่งดีเนาะ
ใช่ครับ
ก็ใครสนใจก็ผมช่วงนี้ไม่ค่อยรับงานเนาะผมจะรับหน้าร้านอย่างเดียววันนี้ทำไป2 คันแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเช้า
ใช่
ก็เสร็จไป2 คันแล้วเรามาจากพัทยาคันนึงผมเมื่อเช้า ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะคลิปหน้าว่ากันใหม่สวัสดีครับ